จังหวัดนนทบุรี พิธีศาสนามหามงคล 3 ศาสนา เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา ในวันนี้ที่ห้องประชุมใหญ่ชั้น 5 เทศบาลนครนนทบุรี ดร.สุจินต์ ไชยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี โดยเชิญผู้นำทั้ง 3 ศาสนาในจังหวัดนนทบุรี ร่วมประกอบพิธีทางศาสนาประกอบด้วย ศาสนาพุทธ พระสงฆ์ 10 รูป เจริญพระพุทธมนต์ ศาสนาอิสลามประกอบพิธีดุอาอ์ขอพร และศาสนาคริสต์ ประกอบพิธีอธิษฐานภาวนาขอพร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และสร้างความสมานฉันท์ระหว่างศาสนิกชนทุกศาสนาเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและความจงรักภักดี โดยมีประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรีทั้ง 3 ศาสนาร่วมพิธีดังกล่าวค่ะ News24 สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน